ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับนี่ก็ในรายการ GravitySoulReaper นะผม วันนี้ก็จะมาเปิดกาชาพันปี 16 part ที่ 2 นะผมสำหรับ ID ของเราเองนะ GravitySoulReaper นะ ก็อย่างที่คลิปที่แล้วที่ทุกคนได้เห็นกันว่าผมเปิดยังไงเนาะก็ไปตามดูกันได้เลยครับผม มาวันนี้เรามาเปิดกันใน ID รองของเราเนาะ ใครที่ยังไม่ได้ดูผมสรุปก็ขอย้ำอีกทีละกันว่าไปดูผมสรุปได้ที่สรุปกาชาต้นเดือนตุลาคมนะผมเดี๋ยวผมจะแปะไอไว้บนตัวไอมุมขวาบนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดนี่เป็นหลักเนาะ ตู้นี้ดีมากเลยนะผมคิดว่านะตู้เนี้ยดีมากเนาะ สำหรับผู้เล่นใหม่หรือยังไงเนาะ โดยส่วนตัวแล้วใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ผมแนะนำว่าเปิด ให้ได้นะผมถ้าจะรีนะรีให้ได้สักตัวหนึ่งอย่างอิจิโกะอิชิดะเป็นต้นเนาะส่วนซาโดะก็ยังไม่ค่อยที่จะ จำเป็นสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้เนาะ ส่วนเราก็นั่นแหละ สำหรับ ID นี้นี่อะไรก็ได้นะครับผมขอแค่ไม่ซ้ำคือพอนะ มา เราเปิดตู้นี้กันก่อนเลยนะ สำหรับ ID นี้ขาดค่อนข้างจะเยอะเลยนะโดยเฉพาะหน่วยศูนย์ครับผมนะ ตัวอื่นนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมมีตัวอะไรบ้างนะผมก็ลืมนะ ไปเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเราก็ไปเปิดกันที่ตู้ฟรีนะ ไป โทชิโร่มาออกนี่ผมโกรธนะเนี่ย
僕らは友達だからだ。
เฮ้ยเอ้ยไออิชิดะคุณซี่นะ เฮ้ยคนละตัวเพื่อน <laughs> อยากได้อีกตัวนึง <laughs> ไอตัวนี้ออกมาเฉยเลยแล้วก็อย่างนั้นก็ดีนะที่เป็นตัวใหม่เนาะโอเคก็โอเคนะ วันนี้ก็จะมาเปิดนี่นะ แค่ถึง step 7เนาะประมาณนี้นะ เปิดตู้อันนี้ก่อนตู้ฟรีก่อนนะ ไม่น่าออกเนาะ ตู้ฟรีครั้งเดียวนะ ส่วนตู้อื่นๆตู้นี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้เปิดนะเพราะว่ามันดูดักนะมันดักมาตั้งมา2วันนะแต่ว่าทำอะไรไม่ได้หรอก ก็ใครจะเปิดก็50เพชรขำๆไปก็พอเนาะสำหรับตู้นี้นะ ป่ะเรามาดูตู้นี้กันต่อเนาะ ต้องออกแล้วป่ะครบทุกตัวป่ะจังหวะนี้ เอออย่านิ่งดิอย่านิ่งดิโอ้ step แรกนิ่งนะครับผม โอ้ยก็ตามนั้นแหละมา มาเถอะมาตัวอะไรก็ได้ครับผม เฮ้ยมึงนิ่งยาวเนี่ย เฮ้ยโอ้2 step แล้วว่ะนิ่งว่ะ ไปล้างดวงก่อนละกันจังหวะนี้ หลังดวงก่อนจังหวะนี้นะฮะ ค่อนข้างเกลือนะครับผมดูดิ ตู้นี้นี่ถ้าใครเปิดแล้วได้หน้าตู้หรือพวกพันปีเงี้ยคือพวกท่านดวงดีมากแล้วนะครับผมบางคนนี่คือเปิดไปแบบ 2-3 พันเพชรยังออกแค่ตัว2ตัวอย่างเงี้ยเห็นมีในกลุ่มมั้งหรือแล้วก็ในไอ ช่อง YouTube หลายช่องเนาะที่เขาเปิดกันแล้วค่อนข้างเกลือนะ สำหรับตู้นี้เลทค่อนข้างจะโหดมากนะผมเคยย้ำไปในคลิปเนาะ เฟกเอาปะเฟกเอาโอ้โห ต้องมาแล้วปะจังหวะนี้ต้องมาแล้วปะ
僕はクインシーだ。フォローやアランカルを助けることはできない。
มาแล้วหนึ่งตัวนะฮะ อิซิดะอุริวนะครับพี่ซาสึเกะของเรานะ โอ้โห ขาดไม่ได้จริงๆเลยนะครับพี่แว่นคนนี้นี่ตามติดเหมือนผีเกาะหลังเลยนะโอ้โห คนนี้เขาของจริงนะคือไอดีหลักนี่คือผมแบบคอลเลคชันพี่แกคือครบอะครบแบบครบเลยอะ โอเคมา step นี่คือผมโชคดีนะผมพูดตามตรงนะ คือเห็นคนอื่นเขาเปิดกันนี่อาการหนักกว่านี้เยอะนะครับ ต่อเนื่องไหมต่อเนื่องไหมเฮ้ยอย่างเงียบยาวดี อิจิโกะมาปะอิจิโกะมาแล้วจังหวะนี้โห
僕はクインシーだ。
โหพี่ซาสึเกะอีกแล้วนะ
フォローや。
อิชิดะอุริวนะผมตัวที่2นะ โหพี่จะมา5/5ไม่ได้นะครับผม โห ผมอยากได้ตัวอื่นไม่อยากได้ซ้ำโห ก็ตามนั้นนะใครที่เปิดได้ซ้ำก็ไอตัวพวกตัวหน้าตู้เนี่ย ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะผมรอดัน point มันหายเนาะสำหรับพวกคนที่ขาด ตัวโบนัสดัน point เนาะ5ดาวมันซ้ำ stack กันได้เนาะมันจะเป็นโบนัสให้เนาะ มา step การันตีนะ2ตัวแล้วป่ะ ไม่เคยออกเลยแบบ โลเดียว2ตัว3ตัวอย่างงี้ไม่มีเลย
イチゴが戦うなら俺は力を貸す。
โอเค ซาโดะยาสึโดระนะครับผมมาตัวที่2มาแล้วนะ มาอีกตัวหนึ่งไหมโห นิ่งกันเชียว โอเคนะอิชิโดอิชิโกะอิชิ ซาโดะยาสึโดระ รวมกับอิจิโกะกับไอซาโดะซะแล้ว <laughs> หลอนไปหมดแล้วโอ้โห นี่ครับผมอันนี้คือ step ที่เกลือที่สุดนะ step 7เนาะ6หลุด2นะ แต่ก็ต้องมาแล้วป่ะโอ้ โอ้โห นิ่งว่ะ โอ้หมดอย่างรวดเร็วนะ ก็จบนะครับผมสำหรับรอบนี้นะ ถือว่ารอบนี้ไม่มีหลุด rate เลยนะ ได้หน้าตู้หมดเลยนะครับผมนะ อิชิดะ2ตัวกับ ซาโดะ1ตัวเนาะ แล้วก็ได้จากตู้พันปีก็คืออิชิดะนะ ไม่ซ้ำเลยนะครับ อันนี้คือดีมากนะครับผม ดีมากเลยนะ แต่ตัว top tier สุดก็คืออิจิโกะนะ อิจิโกะตัวนี้คือแข็งแกร่งมากเลยนะครับผม แต่ มันถือว่ามันเป็นตัวแบบเริ่มต้นของสายกายภาพโนไอพวกไม่สนสถานะเนาะ มันเป็นตัวแรกซะด้วยผมว่าในอนาคตมันน่าจะกากลงเรื่อยๆนะครับ มันจะมีตัวเก่งกว่านี้มาอีกนะ ถ้าอิจิโกะตัวนี้มันเป็น vortex ตั้งแต่ต้นนะ ผมคิดว่าน่าจะเก่งแบบยาวๆเลยเนาะ ก็น่าจะประมาณสัก 4-5 เดือนก็อาจจะครึ่งปีนะอาจจะ drop tier ลงมานะครับ อาจจะเป็นไปได้เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเปิดกาชานะผม part ที่2นะ สั้นๆได้ใจความนะผม ไม่มีอะไรมากเลยนะผม โอ้โห แต่ก็ถือว่าดีนะที่ดวงไม่ซวยมากนะ ใครที่แบบดวงซวยก็ ไปเปิดตู้แยกเอาก็ได้นะ แต่ตู้หลักนี่มันมีค่อนข้างจะครบกว่าเนาะ แต่ว่า rate มันแย่มากนะผมทั้ง2ตู้เลยเนาะ ใครที่จะเปิดยังไงก็คิดเพชรของท่านไว้ให้ดีๆนะ เก็บเพชรของท่านไว้เนาะ คำนวณเพชรไว้ดีๆนะ ไว้สำหรับเปิดตู้ถัดไปเนาะ ถ้าเกิดมัน มาพันปีมันมาเดือนละครั้งเนี่ย ทุกท่านจะลำบากเอานะ โดยส่วนตัวผมคิดว่ามันผมคิดว่าผมลำบากแน่ๆนะ เพราะว่าผมจะต้องเคร่งมากกว่าเดิมอีกไม่พอผมต้องอันนี้อีกเนาะ ก็อวยพรนะครับให้ทุกคนดวงดีเปิดได้เปิดกันเยอะๆนะผม เปิดได้ดีๆกันเนาะ เพราะว่าหลายคนเปิดมานี่ผมเห็นหลายคนโอ้โหน่าสงสารมาก เป็นหมื่นได้อิชิดะตัวเดียวอย่างเงี้ยโอ้โหผมเป็นผมเศร้านะ นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง GravitySoulReaper กันด้วยนะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะผมเปิดกาชาเกลือๆด้วยกันนะ ฝากกดไลค์กันเยอะๆนะผมกดกระดิ่งทิ้งไว้นั่นจะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็การเปิดกาชาของผมนะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมสำหรับ2ตัวใหม่เนาะ ไปนะครับผมสวัสดีครับ